ที่เห็นแบบตั้งแต่มีได้ตัวเลขมาเนาะแล้วก็สวดมนต์มาขายของดีขึ้น ลงทุน สองพัน ได้กำไร สี่พัน
พอสวดสวดมาก็ถูกเลขอยู่เรื่อย รวมๆแล้วก็หลายแสน
ยันตัวเลขนะครับก็ตอนนี้ที่ยอดนิยมแล้วก็ส่งผลกับคนในสังคมก็จะเป็นตัวเลขยอดฮิต สี่สองแปดเก้า นะครับ สี่สองแปดเก้า ก็จะคู่กับตัวเลข หกสามเก้าห้า ซึ่งส่งผลดีในเรื่องของดึงดูดเงินโชคลาภเราจะเห็นตัวอย่างการที่มีตัวเลขไปปรากฏอยู่ในกระดาษในรูปแบบของสติ๊กเกอร์ก็ดีในรูปแบบของเป็นภาพก็ดีก็คือเอาปากกาเขียนในแนวนอนก็ดีแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ก็ส่งผลทั้งนั้นฉะนั้นเขียนเองก็ได้ปริ้นเองก็ได้ไม่ได้จำเป็นจะต้องได้เป็นรูปลักษณ์แบบนี้ที่ผมทำแต่ในส่วนของที่ผมทำอย่างเช่นอันนี้รูปภาพเทพพระคลังพร้อมกับตัวเลขผมก็จะไปผ่านพิธีบวงสรวงก็เพิ่มกำลังมันเข้าไปอีกเราสามารถทำเองได้ครับทุกคนทำได้หมดที่อยากให้ทุกคนทำก็คือการพิสูจน์แต่ถ้าทำระยะหนึ่งแล้วเห็นผลไม่ชัดรู้สึกกำลังถดถอยนั่นแปลว่าพลังบุญของคุณเองลดลงผมแนะนำให้สวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรเพิ่มพลังให้ตัวเองใส่บาตรทำบุญทำมูลนิธิอะไรต่างๆเราก็จะกลับมาดีเรื่อยๆไม่มีทางตกที่ผ่านมามีคนจำนวนมากเหมือนกันนะครับที่เขาลองแล้วก็มีการตอบกลับมาในรูปแบบของการแชททาง ไลน์ แอดเช่นไปลองเขียนยันตัวเลขแล้วในเมนูสินค้าก็คือเขาทำร้านอาหารตอนนี้ขยายร้านอยู่ที่อเมริกาจะเป็นสปาเป็นร้านนวดเป็นยืนขายของตัวอย่างมีหลากหลายนะครับสำหรับหลายๆคนมันคือเรื่องน่าทึ่งแต่มันเกิดขึ้นจริงเราอยากให้มั่นใจมากขึ้นในการดู case study ที่ผมทำ
เพื่อนร่วมงานนะคะได้ไปพบกับอาจารย์นิติกฤตย์อะค่ะทีนี้เขาก็เอาตัวเอาเรื่องของตัวเลขอะกลับมาเล่าให้พี่ฟังเขาก็เล่าให้ฟังว่าแบบตัวเลขเนี้ยมันดียังไงมันเป็นเลขมงคลเหมาะกับเรื่องค้าขายมีคนอะเอายันตัวเนี้ยไปแปะไว้ที่ร้านของเขาเป็นร้านข้าวแกงขายอาหารทั่วไปแต่ทีเนี้ยเขาอะทดลองนะโดยวิธีการเอายันอะตัวเลขอะไปแปะไว้อีกฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่งอะไม่แปะปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งอะดันขายหมดก่อนบ้านพี่อะขายข้าวแกงเหมือนกันก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็ลองให้แม่เอาใส่ไว้ใต้ถาดแม่พี่ก็แบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งใช่ป่ะว่าจะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีแม่เอาแค่แบบตัวเลขเนี้ยเลยนะแผ่นเดียวเอาไปไว้ใต้ข้าวแกงอันไหนก็ได้ที่แม่คิดว่ามันขายหมดช้าที่สุดแหละเอาไปไว้อันนั้นเลยแล้วก็มาดูกันว่ามันมันจะขายได้หมดไหม
ก็ไปใส่ใต้ถาดสองถาด ก่อนติดเราก็บอกเขาว่าเลขเป็นสิริมงคล ขอให้ขายดิบขายดี เออขายดี ขายหมด ก็กลับมาบอกเจ้าชายไปทำอันเนี้ยให้แม่สักหกเจ็ดอันสิ ใส่เฉพาะพวกกับข้าวที่ว่าเราได้กำไรเน้นๆอย่างเงี้ย ไม่รู้กำไรเยอะจากไหนแบบมันแบบมันได้มาเอง
แล้วก็มีแบบเหมือนเหตุการณ์ที่ว่าพอเขาเริ่มใช้อันเนี้ยไปเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าเขาลงทุนเท่าเดิมแต่ว่าเขากลับได้กำไร สี่พัน คือเขาก็งงว่าแบบกำไรมันมาจากไหนอะไรเงี้ยทั้งๆที่เราลงทุนเท่าเดิมนะแล้วของก็ขายหมดเร็วมากแล้วก็เลยแบบมีโอกาสได้ไปเจอกับอาจารย์นิติกฤตย์เขาก็เลยให้บทสวดมนต์พี่มาชื่อบทสวดมนต์ว่าสอนเจ้ากรรมนายเวร
ลูกสาวเขาไปเจอเขาไปหาเจ้าของเนี่ย เขาก็เลยเอาแม่ลงไปสวด เราก็สวดเลย นี่ค่ะ สอนเจ้ากรรมนายเวรจ้ะ ทำให้ครอบครัวเราดีขึ้น พอสวดสวดมาก็ถูกเลขอยู่เรื่อย คนนึงนะบางทีปีนึงไม่ถูกก็มี แต่เนี้ยถูก เดือนนึงถูกสองครั้ง รวมๆแล้วก็หลายแสนพลิกเลยจากที่ว่าไม่มีอะไรเลยพลิกชีวิตดีเลยล่ะ
ที่เห็นแบบตั้งแต่มีได้ตัวเลขมาเนาะแล้วก็สวดมนต์มาอันแรกเลยนะข้าวแกงหมดก่อนอันที่สองขายของดีขึ้นอันที่สามลงทุน สองพัน ได้กำไร สี่พัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเงินได้มาจากไหนอันที่สี่บทสวดมนต์หลังจากสวดไปสักพักนึงแล้วอ่ะกลายเป็นว่าถูกหวยบ่อยขึ้นถ้าถามว่าตอนนี้เชื่อไหมก็เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะถามว่าทำไมถึงเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเพราะอย่างเราเองอ่ะก็พิสูจน์มาแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขแล้วก็บทสวดมนต์
พอได้ชมนะครับผมเชื่อว่าความมั่นใจของคนหลายๆคนที่สนใจเรื่องพลังตัวเลขมั่นใจมากขึ้นและถ้าคนไหนเพิ่งได้รับรู้อยากจะให้ลองเขียนเขียนแล้วได้ผลอย่างไรก็กลับมาแชร์ประสบการณ์ในรูปแบบการคุยก็ดีหรือจะถ่ายวิดีโอสัมภาษณ์ตัวเองสัมภาษณ์คนที่ได้ผลมาก็ดีเพราะมันจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับคือได้สร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือผู้อื่นและก็มีโอกาสที่ขยายไปถึงคนที่ไม่รู้ได้รับรู้ได้มั่นใจให้ชีวิตดีขึ้นผ่านการพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองและที่สำคัญอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์